ามล่าหาไม้เชื้อไฟครับ ไม้ที่จะไปใส่เตานี่เจอแล้ว นี่ก็อีกอันหนึ่ง ไม้ผุๆครับ เดี๋ยวตามหาในสวนนี่แหละ เนี่ยเมื่อกี้รื้อจากตรงนี้ ได้หมดแล้วเนี่ย ครับ เดี๋ยวมันมีอีกเยอะเลย นี่ด้วย เนี่ย เดี๋ยวมาช่วยเขาฟันหรอก แต่จะมาเก็บ ต้นข่อยต้นนี้เขาก็ให้นะ นั่นนะส้มท่อนอยู่นั่น เนี่ยกิ่งข่อยกิ่งอะไรเนี่ย เยอะมากนี่เป็นเชื้อไฟได้หมดเลย เนี่ย เขาจะเผาไฟหมดอะ เนี่ย ไม่ได้เอามาเอาไง เขาจะเผาหมดเลย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาให้หมดเลย จะได้เตือนเขาด้วยเขาบอก มีคนทิ้งอย่างเงี้ยเยอะครับ ไม้เชื้อไฟ เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยครับใบเบยกิ่งก้านเล็กๆกิ่งน้อยใช้ได้หมด เนี่ยก็ ต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ยต้นข่อยเนี่ย เดี๋ยวมาทอน นี่ได้ถ่าน ก็จะได้ถ่านด้วย กิ่งเล็กนี่เดี๋ยวไปทำเชื้อไฟ เนี่ย เขาให้ต้องนานแล้วแต่ไม่มาเอา ก็เป็นคนตัดเองแหละ เป็นคนตัดให้เขาเอง แล้วเขาบอกว่าคนตัดเราบอกว่าเดี๋ยวให้ยางแห้งก่อนเดี๋ยวมาตัดมาทอน ปีกว่า2 ปีแล้วมันยังไม่มาทอนเลยคนตัดให้เรา ผู้ช่วยนั่นแหละ เนี่ยครับกิ่งไม้กิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งไผ่ พวกอะไรเดี๋ยวขนหมดเลย นะครับใบเบยอันเนี้ยเขาจะทำปุ๋ยก็ได้ไม่ทำออกขนหมดเลย นี่ครับ เนี่ยสบายเลย ไปแล้วครับ โอ้ยมดเต็ม มดเต็มเลย ตรงนี้แย่จังเลย เดี๋ยวขึ้นยากตรงนี้ อันตราย บ้านพี่สาวอยู่ใกล้ๆครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยควันขึ้น เอาไม่อยู่เขาก็ปล่อยควันขึ้นครับ เดี๋ยว ปล่อยขึ้น เร่งมัน ถ้าปล่อยขึ้นบ้างมันก็ทำให้สุกเร็ว แต่เราไม่ปล่อยนาน เอามาขนไม้หน่อยเร็ว ไม่เติม เติมสิ อ้าวหายแล้วพังหมดกันพอดี กู อ๋อ ขอโทษขอโทษครับ ต้องเติมตรงนี้ด้วย เติมเพื่อไปเผาควัน แต่จริงๆถ้าปล่อย ควันขึ้นอย่างเงี้ย จรวดก็ไม่ได้เผาไม่ต้องเผาแต่มันต้องเติมไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราปิดแล้วก็เราก็จะเอาจรวด อันนี้เผาควัน ครับ มีอากาศมี ลมสักหน่อยมันก็ติดแล้วจะเผาไหม้ควันหมด ข้างบนก็จะไม่มีควันครับไม่มีเลยเพราะว่า ตรงนี้มันลุกถ้าตรงนี้มันลุกมันไม่มีควันแล้ว ครับ นี่ก็พัดลมอ่อนๆเป่าเอง พัดลมตัวนี้เบามากเลยไม่แรงแต่ตัวแรงอยู่ข้างบนนี่ มันก็จะ เนี่ย เล็งให้ตรงๆหน่อย ครับ ตัวนี้ก็จะ สามารถ เป่าหัวจรวดเนี้ย ทำให้ควันไม่มีได้ครับ ทำให้ควันไม่มีได้ อันนี้สำคัญมาก ตอนนี้อมัวไปหาฟืน ผู้ช่วยเขาก็ใส่ไม้ให้ครับใส่ไม้ให้ก็จะมีควันสลับกับไม่มีควันไปเรื่อยๆมีคือมีนิดหน่อย ปล่อยขึ้นฟ้าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วหมด ก็ต้องเติม เวลาตอนนี้เวลาก็ 5:30 5:30แล้ว ครับเผาตั้งแต่9โมง 9โมงก็ถึง5โมงครึ่งแล้ว ก็จะเผาจุดไปเรื่อยๆเลยครับถ้าฝนไม่ตกโชคดีก็คือเผาได้ตลอด เผาไปเลย2วัน คืนนี้คืนนึงพรุ่งนี้อีกวันนึงก็น่าจะแก๊สคายแล้วครับ แก๊สคายถ้าแก๊สคายได้ก็ จบเลย ไปหาไม้ผุมาอย่างนี้แหละเนี่ย ไปหาไม้ฟืนผุมาไม่ต้องไปเสียดายไปเก็บมาจากสวนเขาทิ้งอยู่แล้วเขาลกมานานแล้ว ก็ไปช่วยหยิบมา เดี๋ยวไปหากิ่งไม้กิ่งเล็กๆน้อยๆ กิ่งเล็กๆน้อยๆกิ่งไม้มะม่วงไม้อะไรอย่างเงี้ยผุๆ เอามาอีก อันนี้ถ้าไฟมันดับมันก็จะมีควันขึ้นมาบ้าง เนี่ยทำให้มันไม่ดับนะ มันก็จะสุดยอดเลย ควันไม่มี ไอตัวล่างนี้ ไอร้อน เดี๋ยวต้องเอาอิฐบล็อกมาก่อยังไม่ได้ก่อเลยครับ นี่ คลิปนี้ก็7นาที 7นาที นี่ลุกดีจังเลยครับ เตาจรวด เดี๋ยวคลิปนี้เอาสั้นๆบ้างนะครับ ยาวๆมาตลอดแล้วสลับกัน เดี๋ยวเอาไฟนี้ไว้เป็นหน้าปกครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจอด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ